สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมากับการต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราทำเกี่ยวกับแบบว่า เรามารวบรวมรอยสักของ member GOT7 กันนะคะมันก็จะเริ่มจากน้องปุ่นเริ่มทำที่น้องแบม เดี๋ยววันนี้อัปเดตน้องแบมนิดนึงนะคะ จากคลิปก่อนที่เราบอกว่าน้องแบมมีรอยสัก 17 บวก 1 วันนี้เราขอ confirm ว่า 18 นะคะ หลังจากที่เราปล่อยคลิปนั้นไปว่าเอ้ย 17 บวก 1 เพราะเราไม่มั่นใจในรอยสักที่เป็นเส้นขีดขีดอันใหญ่ ๆ ที่น่อง ด้าน ไม่แน่ใจขวาหรือซ้าย น่าจะขวา ตอนแรกอะเราบอกว่าเราไม่แน่ใจว่า รอยสักนั้นเป็นของน้องแบมจริงๆหรือเปล่า ด้วยความที่มันภาพมันผ่านมานานแล้ว แต่เรายังไม่เห็นภาพที่เป็นภาพแบบ confirm จากน้องเลย ผ่านมาไม่นานนะคะ ทางสไตลิสต์ของน้องแบมก็ได้โพสต์สไตลิสต์คนที่ออกแบบชุดให้น้องแบมตั้งแต่ตอนที่มาทำโซโล่กับออบิสอะค่ะ เขาโพสต์ภาพแล้วก็แท็กน้องแบมไป โดยเราจะเห็นรอยสักชัดเจนมากเดี๋ยวผลขึ้นรูปเนาะ แล้วก็ตอนที่น้องแบมมาเที่ยวกับครอบครัวที่ไทยก็เหมือนมีคนพบเจอแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เราเห็นรอยสักชัดเจนมากว่าอันนี้เป็นของน้องแบม <laughs> confirm 18 รอยสักนะคะจากของน้องแบมเนาะจากคลิปที่แล้ว มาวันนี้เรามาสู่ member คนต่อไปที่เราจะพูดถึงเรื่องรอยสักก็คือ Marktuan นะคะของ Mark เนี่ยตอนแรกอะเอาพูดตรงๆว่าเราอะเข้าใจว่า Mark อะ คือเราลังเลคือต่อก่อนเลยว่าเราเห็นรอยสัก member GOT7 มาตลอดใช่ไหมแต่เราก็จะไม่ได้เขาไม่ได้นับว่าคนนี้หนักคนนี้สักกี่อันคนนี้สักกี่อันหรือใครสักมากกว่าใครแล้วก็คำนวณแบบคร่าวๆว่าเราอะคิดว่า Mark น่าจะเยอะที่สุด ตอนแรกเราคิดว่า Mark เยอะที่สุด แล้วก็อาจจะเป็นน้องแบมอาจจะเป็นยุกยอมหรือแจ็คแล้วก็แจ็คสันอะไรประมาณนี้อ่ะที่สักเยอะๆก็จะประมาณ4คนเนาะแล้วเราอ่ะก็เข้าใจแบบนี้ แต่พอมานับจริง ๆ แล้วอ่ะเรารู้สึกแล้วว่าตอนเนี้ยน่าจะให้น้องแบมอันดับหนึ่งไว้ก่อนเลย เพราะว่า Mark เท่าที่เรานับแล้วก็หาข้อมูลมาได้ก็จะประมาณ 15 รอยสัก ซึ่งถ้าใครแบบเห็นมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้น ทุกคนสามารถมาบอกปุ่นในคอมเมนต์ได้นะคะว่าเพราะว่าปุ่นบอกเลยว่าแบบ อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่100%ไว้ก่อนเนาะ แต่ณวันนี้วันที่ 23 พฤษภา 2566 มีอยู่ที่ 15 รอยสักอ่ะมีที่ 15 รอยสักที่เราหาข้อมูลมาได้ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่รอยสักแรกกันก่อนเลยนะคะ รอยสักแรกก็คืออันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นรอยสักแรกของ Mark หรือเปล่า แต่เป็นรอยสักแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ วันนี้เรามาเริ่มที่รอยสักไม้กางเขนดอกกุหลาบอ่ะ อันนี้เป็นรอยสักใหญ่มาก คือ Mark อะจะเป็น feel แบบ คือเราเวลาเราดูรอยสักของ Mark อะเราจะให้ความรู้สึกถึงความแบบหนักแน่น มั่นใจแล้วก็ freedom อ่ะคือทุกคนจะเห็นเลยว่ามันจะทุกๆรอยสักมักจะแฝงคำว่า freedom อิสระเข้าไป ซึ่ง Mark เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขามีความมั่นใจและสนุกกับการสัก อาจจะมากกว่าน้องแบมในความรู้สึกของเวลาเราเห็นรอยสักเนาะ เพราะว่ารอยสักของ Mark เส้นจะชัดแล้วก็จะเป็นตำแหน่งหรือเส้นที่มันใหญ่มีความเข้มกว่า ของน้องแบมจะเป็นลายเส้นเล็กๆมากกว่า อันนี้จากความรู้สึกคนที่เห็นเนาะอาจจะเห็นรอยสักเนี่ยคือเป็นรอยสักที่ใหญ่มากอยู่ตรงหน้าแข้งทางซ้ายของ Mark หน้าแข้งข้างหลังเนาะน่อง <laughs> เขาเรียกน่องซ้ายของ Mark จะเป็นรอยสักที่ใหญ่แบบแทบจะทั้งขาแล้วอะทุกคน ซึ่งเป็นรอยสักไม้กางเขนแล้วก็ประกอบด้วยดอกกุหลาบทั้งหมด6ดอก อันนี้จากการที่เราอ่านข้อมูลมา แต่เราไม่เห็นไม่ได้ฟังจากปาก Mark นะ อันนี้บอกก่อนนะคะว่าอ่านจากคนที่ เขากล่าวถึงมา ซึ่งเป็นข้อมูลย้อนหลังนะทุกคนว่า Mark น่าจะหมายถึงครอบครัวทั้ง6คนนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ พี่1 2 3 4ก็คือพี่น้องของ Mark มี4คนถูกไหมเดี๋ยวนะใช่4คน ก็คือเป็น6คนก็เลยกลายเป็นดอกกุหลาบ6ดอกนะคะ อันนี้ก็เลยอันนี้ที่อ่านข้อมูลมาความหมายของมันอะ คือ Mark รักครอบครัวมาก อันนี้ทุกคนรู้ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรอยสักหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่า แล้วก็ดูแบบ แล้วสวยงามเวลาอยู่บนตัว Mark ด้วยโอเค มาที่รอยสักที่2อันนี้ก็เป็นรอยสักที่ใหญ่เหมือนกันนะที่เราจะพูดถึงเนาะเป็นรอยสักหนึ่งที่อยู่ทางด้านแขนซ้ายอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยตรงนี้เป็นรอยสักนกพิราบแล้วก็มีเป็นเหมือนแบบ เป็นใบไม้อะอยู่ข้างบนนกพิราบด้วย ซึ่งนกพิราบมันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ความหวังแล้วก็อิสระอย่างเช่นเราบอกแล้วว่ามักจะแบบความรอยสักของ Mark มักจะมีคำว่าอิสระเข้าไป freedom อะไรเงี้ย ซึ่งพอเข้าใจได้แหละ อันนี้เป็นรอยสักที่แบบ ใหญ่มากแล้วก็เราชอบมากเรารู้สึกว่าเป็นนกพิราบที่มันมีความแบบดูแล้วมันดูอิสระแต่มีความคงทนดู เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าดูแบบ มีพลังมี power อ่ะเป็นรอยสักหนึ่งที่สวยมากก็ชอบความที่เขาไม่ได้สักนกพิราบอย่างเดียวซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเราควรจะนับแยกกันหรือเปล่าระหว่างข้างบนกับข้างล่างนกพิราบกับใบไม้ข้างบนอ่ะซึ่งใบไม้ข้างบนอ่ะเราไม่แน่ใจถึงความหมายมันนะแต่เรารู้สึกว่ามันสวยพอเราใส่เข้ามาบวกกับนกพิราบมันล้อกับปีกของนกพิราบ มาที่รอยสักที่3นะคะรอยสักที่3อันนี้อยู่ที่ขาตรงบนเข่า <laughs> เข่าใช่ไหมเข่าของเราอ่ะแล้วก็บนเข่าตรงขา เป็นคำว่า stay true แล้วก็ be real เป็นสองข้างเนาะข้างขวา เดี๋ยวนะมันจะเป็น ข้างขวาจะเป็น be real stay true ประมาณนี้ stay true be real ก็คือแบบ เป็นตัวของตัวเองอะ be real stay true ก็แบบว่าอยู่กับความจริงแล้วก็เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยเป็นเหมือนหนึ่งคำที่แบบ เป็นมีความหมายลึกซึ้งแล้วก็เป็นคำที่เขาสักด้วยฟอนต์ที่มันค่อนข้างอ่านยากนะแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เหมือนไม่รู้นะอันนี้ตีความหมายจากความที่เรามองเข้าไปอย่างนี้ดีกว่าคือเวลาคนสักอ่ะเขาจะต้องรู้ความหมายแล้วก็ตัวตนของเขาว่าเขาจะรู้ว่าเขาสักอันนี้เพราะอะไรแต่คนข้างนอกที่มองเข้าไปเวลามองรอยสักคนอื่นนะเรามักจะไม่รู้เราไม่รู้หรอกว่าเขาหมายถึงอะไรแต่เราสามารถที่จะดูว่าแบบเฮ้ยเขาสมมุติเราอ่านว่า say to be real อะเราดูตัวฟอนต์นะเรามอง Mark แบบมุมไหนเรามองว่ามันมีความแบบ ซับซ้อน ฟอนต์เนาะมีความซับซ้อนอ่านยากแล้วก็ดูแบบ เรารู้สึกว่าตัวตนของเขาอาจจะซับซ้อนแล้วก็อ่านยากมีอะไรอีกเยอะๆที่เราอาจจะแบบว่าไม่รู้เกี่ยวกับตัวเขาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แบบมันเป็นสิ่งที่ดีเหมือนว่า คนเราอ่ะมันมีหลายด้านอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาแสดงออกมามันหนึ่งด้านอีกด้านหนึ่งที่อยู่กับครอบครัวหรืออีกด้านหนึ่งที่อยู่กับตัวเอง มันก็มีอีกหลายๆด้านซึ่งเรารู้สึกถึงความแบบ ความซับซ้อนแต่ก็ดูแล้วฟอนต์น่ะมันจะเป็นฟอนต์ที่แบบตรงๆอ่ะเรารู้สึกความทั้งซับซ้อนแต่ก็ดูมีความตรงๆด้วยอันนี้วิเคราะห์นะไม่ได้แบบว่าเป็นความจริงนะทุกคนอันนี้บอกก่อน แค่เรารู้สึกว่าฟอนต์มันดูแบบมันดูมีอะไรไม่ใช่แค่ฟอนต์ธรรมดาเพราะว่าคำว่า stay to be real มันดูแบบ มันดูเป็นคำที่ตรงแต่ฟอนต์มันทำให้เรารู้สึกถึงความซับซ้อนเล็กน้อยมันทำให้เรารู้สึกว่าคำนี้มันไม่ใช่คำที่แบบโต้งๆอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นอยู่ข้างหลังอ่ะ แต่เป็นตำแหน่งที่คาดไม่ถึงนะเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยเห็นคนสักแต่จะเป็นตำแหน่งที่ Mark สักแล้วเข้ากับ Mark ที่สุดอันนี้เราชอบมากที่สุดเลยคือ Mark ชอบใส่กางเกงขาสั้นหลังจากตอนที่ไปอเมริกาหลังจากกลับไปอเมริกาตอนที่อยู่เกาหลี Mark จะไม่ใส่กางเกงขาสั้นเท่าไหร่เนาะจะสั้นแต่ว่ามันก็จะแบบว่าถ้าจะไม่ผิดตอนเพลง Just Rise จะรู้สึกว่ามันจะใส่ขาสั้นแต่มันไม่ได้สั้นขนาดนั้นไม่จะเป็นเหมือนแบบ3 4 5ส่วนแต่พอไปอเมริกา มักมีการแต่งตัวที่แบบใส่กางเกงขาสั้นมากขึ้นใช่ไหมแล้วพอแบบมันจะสั้นที่จะเห็นคำว่า say to be real ได้แบบแวบๆว่าซึ่งเรารู้สึกว่าเขาเลือกสักตำแหน่งเนี้ยมันเข้ากับตัวเขาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะกับ Mark มากอะที่สุดเลย คำนี้เป็นคำที่เราชอบรอยสักที่ของ Mark ที่สุดเลย มาอันที่4นะคะ เป็นดอกไม้ถ้าสมมติภาษาไทยน่าจะเรียกว่าดอกชบา แต่ว่า เราขออ่านชื่อมันเป็นภาษาเกาหลีชื่อว่ามูกุงฮวา มูกุงฮวาเป็นดอกไม้ประจำชาติเกาหลีอะทุกคนหรือว่าแบบดอกชบาบ้านเราอะ อยู่ในตำแหน่งแขนซ้ายต้นแขนซ้ายนะคะ ก็คือตัว อยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ตามภาพเป็นดอกที่มีขนาดใหญ่อยู่นะแต่ว่า มันเรารู้สึกว่าเขาสักอันเนี้ยมีความจางนิดนึงแบบว่าไม่ได้แบบเป็นไม่ได้เน้นเส้นที่หนักมากซึ่งในตำแหน่งเนี้ยถ้าสมมติเน้นเส้นที่หนักมากเรารู้สึกว่ามันจะดูมีความแข็งมากเกินไปแต่พอ Mark เน้นตรงเนี้ยตรงแขนตรงเนี้ยแล้วสักให้มันมีความแบบฟุ้งๆอ่ะแล้วพอพันมันฟุ้งๆแล้วมันเป็นดอกไม้อ่ะเราชอบมากเรารู้สึกว่ามันสวยมาก แล้วอ่านมาอีกว่าเขาบอกว่าด้วยความเนี้ยดอกเนี้ยดอกชบาหรือมูกุงฮวาเนี่ย มันเป็นดอกสัญลักษณ์ประจำชาติเกาหลีเนาะเหมือนแบบว่าเขาเติบโตที่อเมริกาก็จริงแต่เขาไปแบบ เขาได้เริ่มต้นการเป็นไอดอลที่ประเทศเกาหลีด้วยเกาหลีใต้เนาะ ก็น่าจะมีความหมายอย่างหนึ่งของ Mark Mark คงอยากสักอะไรที่มันเป็น เรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตหรือเรื่องราวที่อยู่ในจุดที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตหรืออยู่ในจุดหนึ่งที่เป็นไอดอลเป็น GOT7 ที่อยู่ที่เกาหลีด้วยแล้วก็ เอาเกาหลีกลับมาอเมริกาด้วยอ่ะคือตีความจากเราตีความเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับ Mark ต่อมารอยสักที่5นะคะรอยสักที่5เป็นรอยสัก ลูกยิ้มซึ่ง Mark มีรอยสักลูกยิ้มถึง2อันซึ่งเป็นยิ้มที่แบบยิ้มเหมือนกันอ่ะเป็นยิ้มแบบ ยิ้มอ่ะที่เป็นยิ้มที่เป็น smile จริงๆอะค่ะอยู่ที่หัวเข่าทางซ้ายหัวเข่าซ้ายเป็นรูปยิ้มอันเนี้ย ไม่ได้มีความหมายอะไรคือ Mark น่าจะชอบแบบอีโมจิยิ้มอยู่แล้วเนาะก็ใส่อยู่ที่หัวเข่าและก็อีกตำแหน่งหนึ่งเป็นตำแหน่งที่คาดไม่ถึงมากๆแบบมากมากคือ Mark บอกว่าถ้าสมมุติ จากที่เราอ่านมาตอนนั้นอะ Mark ให้ สัมภาษณ์ว่า Mark สักอันนี้มา4 ปีแล้วก็คืออยู่ข้างในปากเนี่ยอยู่ <laughs> ตรงเนี้ยเป็นรูปยิ้มอยู่ในปาก ซึ่งแบบมันเป็นตำแหน่งที่ Mark สักมานานแล้วแต่ไม่มีใครเคยเห็นก็แน่นอนเวลาเราพูดหรือเวลา Mark ร้องเพลงอ่ะทุกคนมันจะไม่เห็นอยู่แล้วจนแบบ Mark มาเปิดให้เห็นเหมือนเขาต้องเป็นคนเปิดเผยอ่ะถึงเราถึงจะรับรู้มันซึ่งเป็นรอยสักลูกยิ้มเหมือนกันนะคะซึ่งถ้าสมมุตินับจากวันที่ Mark สัมภาษณ์ณเวลานี้ Mark น่าจะสักประมาณ5 ปีแล้วสำหรับรูปรอยยิ้มอันนี้นะคะอยู่ข้างในปากซึ่งมันก็แบบว่า มัน เรารู้สึกว่าเป็นตำแหน่งที่คาดไม่ถึงดีแต่ว่าอาจคงแบบมีความหมายอะไรแหละถึงไปสักตรงนั้นหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าตอนนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะสักแบบเปิดเผยได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ มาต่อมารอยสักที่7นะคะเป็นผีเสื้อซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับถ้าทุกคนเคยเห็นของน้องแบมก็คือเป็นตำแหน่งเดียวกับนกฮูกของน้องแบมนะคะก็คือ ขา ซ้ายขึ้นมาจาก ตาตุ่ม ตรงน่องเนาะขึ้นมาจากตาตุ่มเป็นผีเสื้อที่มีรอยสักที่สีเข้มแล้วก็ตัวในตัวขนาดที่ตัวใหญ่อยู่เนาะ อันเนี้ยเป็นผีเสื้อที่แบบเรารู้สึกว่า เราไม่แน่ใจว่าทำไมทั้ง Mark และน้องแบมถึงเลือกสักรูปสัตว์ไว้ตรงตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีความ คือท่อนนี้มีย้อนความก่อนเนาะว่าถ้าของน้องแบมของน้องแบมสัก นกฮูกน้องแบมบอกว่ามันมีความ magic เนาะมีความ magic มีความ unreal แต่ของ Mark อะเรา Mark ไม่เหมือนไม่ได้ให้ข้อมูลว่าทำไมถึงสักผีเสื้อแต่ว่าเราไปหาข้อมูลมาว่า การสักผีเสื้อค่ะมันหมายถึงอิสระมีชีวิตชีวาความงามและความฝันอันนี้ไม่แน่แต่ว่าเป็นตำแหน่งหนึ่งที่แบบ เราก็แอบอยากพอเห็นน้องมาพอเห็นน้องแบมกับ Mark สักรูปสัตว์ไว้ตรงนี้แล้วเราก็อยากสักบ้างอะเราอยากสักแมวไว้ตรงตำแหน่งเดียวกับพวกเขาบ้างเหมือนกันเรารู้สึกว่า น่าสนใจน่าจะเป็นตำแหน่งหนึ่งที่แบบ มันจะเป็นตำแหน่งหนึ่งที่สวยมากอะเวลาแบบว่าไม่ว่าคุณจะใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงหรือว่าใส่กางเกงที่แบบถ้าเดินแล้วมันเห็นนิดนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นตำแหน่งที่สวยมากแล้วถ้าสมมุติไม่อยากให้เห็นก็ใส่ถุงเท้าหรือใส่กางเกงขายาวก็ได้อะไรเงี้ย มาต่อมานะคะในรอยสักอันดับที่8เนี่ยจะเป็นที่สีข้างขวานะคะเป็นวันเกิดป๊าม้าวันเดือนปีเกิดป๊าม้าในภาษาโรมันในเป็นตัวเลขโรมันนะคะอันนี้ก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่ไอดอลสักเยอะน้องแบมก็สักตำแหน่งสีข้างเพราะว่าเวลาใส่เสื้อกล้ามมักจะใส่เสื้อกล้ามที่มีความเว้าตรงเสื้อเยอะแล้วมันจะเห็นแล้วก็มันเป็นตำแหน่งหนึ่งที่สวยเวลาสักแล้วแบบ on stage เวลาใส่เสื้อกล้ามแล้วเห็นแวบๆหนึ่งอ่ะมันเป็นตำแหน่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นตำแหน่งหนึ่งที่สวยมากแล้วก็เขาสัก เป็นภาษาโรมันเป็นตัวเลขโรมันของคุณพ่อคุณแม่เอาไว้เนาะ ก็คือมันเป็นรอยสักหนึ่งที่แบบคนมักจะนิยมสักเหมือนกันเนาะก็คือแบบพวกวันเดือนปีเกิดคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ก็ระลึกถึงอย่างที่บอกแหละเอาคือเขา รักครอบครัวมากเขาก็เอาครอบครัวติดตัวไว้ตลอดเวลา ต่อมาอันดับที่9นะคะอันนี้ยุคยอมก็สักมาก็สักคือคำว่า true ก็จะอยู่ในรู้สึกว่าจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะทั้ง Mark ทั้งยุคนะคะไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวพอตอนของยุคแล้วเราย้อนกลับมาพูดอีกรอบหนึ่งอยู่ในตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ ถ้าแขนบนขวา แขนบนขวานะคะก็ เป็นคำว่า true true เนาะเป็นตำแหน่งหนึ่งที่เป็นรอยสักที่ เป็นรอยสักหนึ่งของ Mark ที่มีฟอนต์แล้วก็ สีแล้วก็ความชัดตำแหน่งที่ชัดมากๆอ่ะเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นความเหมือนเน้นย้ำความจริงที่ชัดที่สุดเลยอ่ะมันเป็นคำมันเป็นประโยคแล้วมันเป็นฟอนต์อะไรที่แบบชัดเจนแล้วก็มักจะใส่เสื้อแขนสั้นเนาะแล้วตรงเนี้ยเราก็เวลายกมือเวลาอยู่บนคอนเสิร์ตอ่ะมักจะเป็นตำแหน่งหนึ่งที่ เห็นชัดที่สุด ต่อมานะคะ อันดับที่ 10 10 จะเป็นวันเดือนปีเกิดของ Mark เองในภาษาโรมันแล้วก็เลขธรรมดานะคะ 93 อยู่ใน ต้นแขนซ้าย เมื่อกี้ขวาเนาะ อันนี้ซ้าย Mark มักจะสัก แขนข้างซ้ายมากกว่าข้างขวา รอยสักส่วนมากจะอยู่ด้านซ้าย ซึ่งแขนซ้ายเนี่ยทั้งแบบทั้งหมดเลยอะทั้งแขนแล้วอะแทบจะแบบว่ามีรอยสักหมดเลยเนาะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ ชบาจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นข้างในข้างในจะเป็น วันเดือนปีเกิดเป็นเลขโรมัน แล้วก็เลข 93 ธรรมดานะคะ มาที่ 11 11 เนี่ยจะอยู่ที่ขาซ้ายหน้าแบบน่องข้างหน้าทุกคน ก็เป็นกริชซึ่งเราหาข้อมูลมานะคะ เป็นกริชของมิคาเอล ซึ่งเป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ ถ้าดูในคัมภีร์ไบเบิล อันนี้เราไม่แน่ใจ ถึงข้อมูลว่าใช่กริชอันเดียวกันหรือเปล่า แต่เป็นกริชอันที่เป็นขนาดใหญ่มากที่อยู่ข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าเลย แล้วก็แบบเวลาใส่กางเกงขาสั้นน่ะ หรือเวลาใส่ถุงเท้าขึ้นมามันสวยมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพที่แบบมันแบบว่าเวลาแบบมา mix กับการแต่งตัวแล้วเวลาถ่ายแบบออกมา หรือเวลาเราแต่งตัวแล้วเราเห็นน่ะว่าแบบมันสวยมากมันสวยมาก มาอันดับที่ 12 นะคะ เป็นชื่ออัลบั้มของ Mark เองนะคะ Mark สักไว้ในตำแหน่ง แขนขวาประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดประมาณตรงนี้เป็น the other side เป็นฟอนต์ที่น่ารักน่ารัก เป็นแบบมีความเป็นน่าจะเป็นรอยสักที่มีความน่ารัก มีความแบบ แบบเหมือนเป็นรอยสักแบบที่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันอะมีความแบบตัวเล็กๆ ฟอนต์แบบเล็กๆมินิมอลอันนี้น่ารักมากเป็นรอยสักที่น่ารักมากอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นอันดับที่ เท่าไหร่แล้ว ไม่นับอันดับละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอคิดก่อน12ไหม3 4 5ไม่13 13เป็นรอยสักที่แขนซ้ายล่างนะคะ อยู่ประมาณตรงนี้ เป็นเหมือนแบบไม้กางเขน แต่พอซูมเข้าไปจริง ๆ แล้ว มันจะเป็นตัวอักษรที่พิมพ์เขาเรียกว่าเป็นตัวอักษรที่เขียนแล้วทับกันนะคะ เป็นคำว่า every great achievement started with simple dream ซึ่งไอตัว achievement น่ะตัว e อะค่ะ มันจะไปซ้อนทับกับตัว started ที่เป็นตัว e เหมือนกันนะคะ ก็เลยเป็นไม้กางเขนนะคะ แปลว่าทุกๆความสำเร็จเริ่มต้นจากความฝันเล็กๆ ก็เป็นอันนึงที่สวยมาก แต่ต้องแบบเห็นภาพชัดๆจริงๆ ถึงจะอ่านออกว่ามันอ่านว่าอะไรอะ่ะเมื่อคือก่อนหน้านี้แทบจะไม่ คือเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นประโยคที่อ่านว่าอะไร แต่พอซูมเข้าไปแล้วมันเป็นฟอนต์ที่อ่านยากนิดนึง ก็เลยแบบแต่ว่ามันเรารู้สึกว่ามันสวยตรงที่ความยากของการอ่านนี่แหละ เพราะว่า เราแค่เห็นว่ามันเป็นไม้กางเขนเฉยๆทับกันเฉยๆแต่เราไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเราต้องเห็นแบบชัดจริงๆถึงจะเห็นว่า Mark เขียนว่าอะไรเนาะมาที่2อันสุดท้ายนะคะที่เกิดขึ้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาทำคลิปรอยสักของ Got7 นะคะก็คือรูปที่ Mark กับน้องแบมถ่ายด้วยกันก็คือ Mark สักก่อนทั้ง2อันเลยแล้วก็น้องแบมมาสักตามนะคะก็คือเป็นรูปเลข7แล้วก็หัวใจหัวใจอันนี้จริงๆแล้วทุกคนเห็นว่าเอ้ยอาจจะสักแค่เลข7หรือเปล่าจริงๆ Mark สักหัวใจอันนี้ด้วยนะคะ เป็นเหมือนแบบถ้าทุกคนเคยเห็นแบบสายรัดสายไฟอะที่รัดสายไฟแล้วแบบมันจะแบบปลดออกมาไม่ได้ทุกคนพันกันเป็นหัวใจอยู่ตรงแขนขวา พันกันหัวใจอยู่ที่แขนขวาตรงประมาณนี้ แล้วก็อันต่อมานะคะอันสุดท้ายก็คือเลข7ด้านหลังนะคะก็คือมาจาก Got7 นะคะเป็นตำแหน่งที่อยู่คนละฝั่งน้องแบมรู้สึกว่าน้องแบมจะเป็นขวา Mark จะเป็นซ้ายไหม น้องแบมเป็นซ้าย Mark เป็นขวาโอเค Mark สักเลข7ซึ่งมีฟอนต์ที่ต่างกันจากของน้องแบมนะคะก็คือเหมือนแบบว่าเป็นตัวอักษร เลขทางขวาทางนี้เป็นเลข7เหมือนกันที่มีขนาดใกล้เคียงกันหรือเท่ากันมากเลยแต่ว่าฟอนต์ที่ต่างกันก็คงแบบเป็นการรวมกันระหว่างคนที่ต่างกันแต่รวมกันเป็น GOT7 นะอันนี้ตีความเองแต่คิดว่าประมาณนี้แหละก็ประมาณนี้นะคะก็คือทั้งหมด15รอยสักของ Mark นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบภาพรวมไหมเรามาดูภาพรวมเนี่ยเช่นอันเนี้ยเดี๋ยวเราที่เราบอกว่า Mark เป็นคนหนึ่งที่สัก ชอบสักด้านซ้ายชอบสักด้านซ้ายแล้วก็สักในตำแหน่งที่ตัวเองอ่ะเหมือนน้องแบมแหละคือเขารู้ว่าตัวเองอ่ะใส่เสื้อผ้าแบบไหนแล้วก็ เวลาถ่ายรูปชอบถ่ายด้านไหนแล้วเขาก็จะเลือกสักด้านนั้นอย่างเช่นชุดภาพนี้ของบราซ่าอันนี้ชอบเป็นภาพที่เราชอบมากที่สุดแบบโคตรชอบอันนี้เป็นการส่วนตัวมากเรารู้สึกว่าเวลาเราไม่ค่อยเห็น Mark ใส่ crop นะเราเพิ่งเห็น2ครั้งก็คือชุดนี้แล้วก็ชุดในคอนของ Mark เองที่อเมริกาไหมที่เป็นเสื้อสีชมพูอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มขึ้นภาพไปดู คือเวลาใส่ crop อ่ะมันจะเห็นตัวตำแหน่งที่เป็นรอยสักเลขโรมันที่เป็นวันเกิดคุณพ่อคุณแม่ที่สีข้างเวลายกมือมันจะเห็นอันนี้สวยมากแล้วก็เวลา Mark ใส่ขาสั้นอ่ะมันจะเห็นตำแหน่ง คำว่าจริงๆมันจะเห็นตรงหัวเข่ามันน่าจะเห็นคำว่า stay true be real ด้วยแล้วก็เห็นรูปหัวใจเวลานั่งขัดสมาธิแล้วหัวใจยิ้มมันเป็นตำแหน่งที่สวยมากอะแล้วมันยิ้มแบบยิ้มเต็มๆอะแล้วก็เวลาใส่ถุงเท้าจะเห็นว่าแบบกริดก็จะเห็นครึ่งนึงมันดูมีความแบบลึกลับหน่อยๆเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคนเดี๋ยวคุณเราขึ้นภาพจะเห็นว่า Mark อะน่าจะเป็นคนที่ชอบตัวเอง ซ้ายอะแบบเนี้ย แขนซ้ายมักจะสักเยอะมากแล้วเวลาแบบเขาถ่ายแบบถ่ายของที่มาขายนาฬิกาขายแหวนขายอะไรเงี้ย Mark จะใช้แขนซ้ายในการโชว์ product แล้วรอยสักอ่ะมันจะอยู่ด้านแขนซ้ายหมดเลย แบบสวยมากแล้วมันสวยมากมันดูแบบมันดูมีอะไรมากเราบอกเลยว่าถ้าสมมุติแบบ plain plain เป็นเนื้อ plain plain อะโอเคมันขาย product ได้ดีก็จริงแต่เรารู้สึกว่าพอใส่รอยสักเข้าไปมันดูมีความ real มันดูมีความแบบเป็นมนุษย์มากขึ้นน่ะทุกคนแล้วมันสวยกว่าความรู้สึกเราคือสวยกว่าแล้วเห็นมันจะเห็นรอยสักแบบ อย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละครึ่งคือเขาเลือกสักในตำแหน่งที่ทำให้ เวลาเขา move อ่ะมันจะเห็นแค่แบบ มิติฝั่งเดียวมันจะไม่เห็นแบบทั้งหมดมันทำให้เรารู้สึกถึงความแบบดูมีอะไร ชอบมากแล้วก็ Mark มักจะใส่แบบเหมือนรูปถอดเสื้อเนี้ยอะ รอยสักคือสวยมาก Mark ชอบทำมืออย่างนี้ <laughs> จะเห็นคำว่าตรูตรงเนี้ยชัดมากประมาณนี้เรารู้สึกว่าเอ้ย Mark ก็เป็นคนหนึ่งคือเรารู้สึกว่าแบบเขาเลือกรอยสักที่เข้ากับตัวเองแล้วก็ในตำแหน่งที่แบบเป็นจุดขายของตัวเองได้ดีอะมันรู้จักตัวเองดีเหมือนน้องแบมเลยเหมือนที่เราพูดถึงน้องแบมว่า เขารู้จักตัวเองแล้วมัน ประมาณนี้นะคะสำหรับรอยสักทั้ง15อันของ Mark ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสามารถบอกได้วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน member คนต่อไป ว่าจะทำรอยสักของใครนะคะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย